ฝันเห็นบ้านไม้เก่าๆ ฝันเห็นบ้านไม้เก่าๆ แปลว่าอะไร ฝันเห็นบ้านไม้เก่าๆ แฟนเก่าที่เลิกคบกันไปนานแล้วจะติดต่อกลับมา แฟนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า ที่เคยรักชอบกันมาก่อนเนี่ยจะติดต่อมา เพื่อนเก่า แฟนเก่าจะติดต่อมา ช่วงเนี้ยท่านน่ะจะมีปัญหาทะเลาะหรือขัดแย้งผลประโยชน์ ท่านจะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งผลประโยชน์กับผู้หญิงขาวขาวผอมๆ ผู้หญิงผอมๆขาวๆหน้าตาไม่สวย ท่านจะมีการขัดแย้งผลประโยชน์กับผู้หญิงผอมๆขาวๆหน้าตาไม่สวย สิ่งที่รอคอยยังไม่สมหวัง ให้ระวังท่านจะตกหลุมพรางที่คนอื่นล่อลวงไว้ ท่านจะตกหลุมพรางที่คนอื่นล่อลวงไว้ เลขนำโชค สามสาม สามหนึ่ง สามสาม สามหนึ่ง รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดี